โอมปลุกปลุกมหาปลุกกูจะปลุกพ่อหุ่นพยนต์ผู้ทรงเดชด้วยนะมาพาทาอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนิเถิด โอมปลุกปลุกมหาปลุกกูจะปลุกพ่อหุ่นพยนต์ผู้ทรงเดชด้วยอาหังนุกาอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนิเถิด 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 โอมปลุกปลุกมหาปลุกกูจะปลุกพ่อหุ่นพยนต์ผู้ทรงเดชด้วยนะมาพาทาอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนิเถิด โอมปลุกปลุกมหาปลุกกูจะปลุกพ่อหุ่นพยนต์ผู้ทรงเดชด้วยอาหังนุกาอิทธิฤทธิพุทธนิมิตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนิเถิด